สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในสวน จะมาลองใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ว่าจะสว่างแค่ไหนใช้กับหลอดไฟสองหลอด ทั้งหลอดไฟ ดี ซี กับหลอด เอ ซี ทั้งเสียบปลั๊ก แล้วก็ใช้ชาร์จโทรศัพท์ ลองมาดูนะครับ ใช้แบตเล็กๆดูว่ามันจะสว่างแค่ไหน ถ้าเกิดใครที่มาในสวนหรืออยู่ในป่ามืดๆ ก็สามารถใช้ชุดนี้ได้ ชุดนี้พกพาง่าย ใช้งานง่ายนะครับ เรามาดูกันครับ แล้วก็มาต่อขั้วแบตเสร็จใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็มาดูในนี้มี โอ สิบสาม โวลต์นะครับ โอเค ตัวนี้หลอดไฟเราก็กดได้ครับ นะเห็นไหมสว่างแล้ว โอ้ย สว่าง สว่าง ว้า อันนี้เราก็สว่าง อันนี้เป็น เป็นหลอดไฟสิบ เป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ โอเค ส่วน ส่วนตัวนี้เราก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ปิดได้ครับ ปิดตรงนี้ ถ้าเราจะใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เราก็ใช้กับหลอดตัวนี้ครับ ลองดูนะครับ โอเค แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ ตัวนี้ชาร์จมือถือใช้กับหลอดไฟนะครับ ก็เปิดเลย อ่า เห็นไหมครับ โอ้ย ก็สว่างสลวยเลยครับ ตัวนี้ก็สว่างจ้าเลยครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้สว่างครับ ใช้งานสบายเลย อยู่ในสวนก็ใช้งานสบายครับ ไม่ต้องใช้ไฟบ้านครับ แล้วก็มีไฟใช้ครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดได้ครับ อ่า เราเบรกเกอร์ลง โอเค เราก็ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ ตัวนี้รับรองครับ สว่างทั้งคืนครับ ขอบคุณมากครับ